ถอดดิถอดดิ ไม่เป็นปัญหากดเปิดไปแล้ว ไม่ทันไรเลยว่ะร้อนแล้วว่ะ เอ้าโสเอ้า ดีๆกูกดเปิดไปแล้ว อ่ะพี่คะ กดงานเด็กให้เลย ไอ พี่แปะ
หืมบังเต็มเต็มเลย
เอาเรื่องไม่ดีออกซะบ้าง
นี่ร้อน
พี่ไม่พี่แบบ ไม่เขาอะ
ใจเย็นใจเย็น
โดนแล้วเหรอ
อันนี้มันพังแล้วมั้งใช่ไหม เนี่ยเปิดไม่ติด
ไม่ได้ชาร์จให้ดิ
ขาดแล้วแบตหมดเต็มแล้ว
นี่หรอ
สองสามก่อนไม่ออก
เอาไปไหน
นั่งได้ไม่
ไม่ได้มัน
ขนมิ้งเด็กค่ะลูกค้า เอา
อ่ะ
ตัวรีวิว 2,700 กระสอบใหม่ 2,900 ค่ะ โสภาวางสักเอียงเลย
โอ้
เด็กเด็กรหัส
โง่
ไม่ใช่เดทมิ้งเด็กค่ะ
ฮะ
ขนมิ้งเด็กค่ะ
อ่ะคนมิงเหรอ
ดู
คนมิงเด็กรหัส
อุ้ยขอโทษนะคะ ขอเอียงกล้องหน่อย
MD
รหัส MD ตัวรีวิว 2,700 ค่ะพี่ สวัสดีค่ะพี่อ้อ
อุ้ย แค่เห็นก็หวานละมุนละแม่
มิ้งเด็กมิ้งเด็กมิ้งเด็ก
โอ้น่ารัก
ไอตัวเล็ก น่ารักมาก ลูกค้า น่ารักมากๆ
ของเด็กนะจ๊ะราคาแบบว่าดีมาก
ตัวรีวิว 2,700 กระสอบใหม่ 2,900
แขวนได้เหรอ
จนเอาไม่แขวนเด็กมาหน่อยดิ ไม่แขวนเด็กไปไหนอะ หมอด้วยเอาหุ่นเด็กไหมพี่ด้วยปะ
มาแขวนเด็กหน่อย
ไม้แขวนเด็กหุ่นเด็กมา เอียงให้น้องยืนเอียงอ่ะเอียง
แม่มา
ไม้แขวนเด็กหุ่นเด็กมา
น่ารัก
LSS หมดยังคะ
เหลือลูกสองลูกมั้งพี่ เป็นลูกอย่างเงี้ยมันจะมีหลุดจองตลอดทักได้ทุกวันนะคะ เหลือไม่เยอะหรอกพี่บอกว่า แต่ว่าลูกค้าจองคนไหนถ้าโอนแบบข้ามวันแล้วไม่โอนหนูปล่อยหลุดเลยนะ
นี่น่ารัก
LSS เป็นร้อยหมดแล้วนะพี่ขนมิ้งเอาแนะนำก่อนงานเด็กนะคะ ตัวนี้เป็นเบบี้นะคะ ลูกค้าเป็นขนมิ้งนะ ส่วนใหญ่จะออกเด็กประมาณ0 ถึง 5แล้วลูกค้าดูก่อนนะ โดยประมาณดูไปเรื่อยๆนะคะขนมิ้งคือขนนุ่มๆใส่แล้วอุ่นค่ะลูกค้า
น่ารักเลยตะโมตะไมตะโมตะไมเลยตัวนี้งานเด็ก
สีแดงสดใส
น่าจะประมาณแบบเด็ก
ล้วนๆ
เด็กจิ๋วถึง
เดี๋ยว
ประถมไม่เกินประถม
น่าจะแบบอนุบาลถึงแบบ
ประมาณวัยอนุบาลได้เนี่ยประมาณแบบ 3 ปีฮะ
ป .1 ป .2
มาถึงป 1 ต่อ 2 1 ต่อ 2กี่ขวบอ่ะ7 ขวบ0 ถึง 7 ปีโดยประมาณ
ยีนขาสั้นเอวสูงเมื่อไหร่รีวิวคะ
0 ถึง 7ปี หมดแล้วค่ะ หมดแล้วแม่ หลาย ๆ งานที่หนูมี ไม่ทันได้เปิดเพราะว่าป้ายแอปเปิลสวยมาก ไม่ต้องรอเปิดสวยเลย หมดแล้วเกลี้ยง ลูกค้า test ลูกหนึ่งเหมาหมด น่ารักมากดูมิงเด็กพี่มิงเด็กน่ารักมากนะคะ เป็นหญิงกับชายนะคะ ลูกค้าค่ะ
ค่าส่งเชียงใหม่คิดยังไงคะ
หญิงกับ ประมาณ150ขนส่งนิ่มค่ะพี่ ขนส่งเป็นคนเก็บนะคะทางร้านไม่ได้เก็บจากพี่ลูกค้าโอนเฉพาะค่าสินค้าค่าส่งจ่ายตอนรับเด้อ ภาคเหนือส่วนใหญ่เราจะส่งนิ่มนะคะ ลูกค้าส่งถูกหน่อยเนาะค่าส่งจะแบบน่ารัก แล้วมาเอออะไรตรงเนี้ย โอ้ ลูกค้าขนมิงเด็กน่ารักมากกอดอุ่มนุ่มนะคะ
กินน้ำก่อน
ไม่เทอะทะใครไม่ชอบสไตล์แบบหนาบุบนวมแล้วใหญ่ ใส่มิงได้เลยน้องเขาจะเป็นขนนุ่มนะคะ บางคนเรียกขนมิงบางคนเรียกฟุ้งฟิงเนี่ยค่ะ ลูกค้าสตาร์ทไม่ถึงขวบก็มีสไตล์ baby ประมาณ0ถึง7ปี0ถึง8ปีเลยนะคะ
เนี่ย
น่ารักมากๆ
แม่ดู
เออ เธอดู มีกงมีเกลียว มีมุง มีแบบสามมิติมุ้งมิงก็มีนะคือเกิดมาน่ารัก
กระสอบกี่กิโลคะ
นี่
กระสอบตัวนี้ถ้าเป็นป้ายแอปเปิลประมาณ 40 ค่ะลูกค้าจำนวนยังไม่ทราบเพราะว่าอันนี้คือ
เด็ก
new item เนาะ
อุ้ยน่ารักมากกินทุกวันเจี๊ยบเลย
3 เดือนใส่ได้เลย 3 เดือน 6 เดือนเลย
ตัวนี้3 เดือนเหรอ เดี๋ยวนี้เด็กตัวใหญ่เนาะ
ใส่หุ่นไหมน่ารักมาก
พวกนี้มันเป็นทรงที่ต้องใส่ oversize เพราะบางทีเราใส่เสื้อข้างในอยู่แล้วตัวหนึ่งเนาะ ตัวถึง2ตัวแล้วพวกนี้คือต้องใส่แบบทับไปอีกทีพวกนั้นอ่ะ มันจะตัวเล็กมากไม่ได้
นี่ไงอ้าว
ใส่ไม่ได้หรอก
นี่ใส่ได้
เนี่ยลูกค้าประมาณ0ถึง8ปีโดยเฉลี่ย
แม่ดู ไม่ต้องไปซื้อแพงเที่ยวทริปเดียว
ตัวรีวิว 2,700 พอ
แม่ดูน่ารัก
เดี๋ยวนับจำนวนให้หลังไลฟ์นะคะ เพราะว่าอันนี้คืองานเพิ่งเคยเปิดอุ้ยดูคาร์ดิแกนน่ารักมาก
ใส่หุ่นไหม
ใส่หุ่นได้ทุกตัวเลยตัว อุ้ยน่ารัก อันนั้นใส่ได้เหรอ เล็กไปบอก เล็กไป
ใส่ได้
มีคาร์ดิแกนด้วยน่ารักมากลูกค้าอุ้ย
พี่อ้อบอกให้รีวิวกางเกงสก๊อตปนลายบ้าง
ได้ค่ะ อ๋ออยากดูสก๊อตปนลายสก๊อตปนลายเดี๋ยวมีปรับราคาให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ดูอันนี้ก่อน เพราะวันนี้หนูจะเปิดเด็กล้วน
ผู้ใหญ่ไม่มีนะจ๊ะ
วันนี้ป้าอยู่ วันนี้หนูขออนุญาตเปิดเด็กล้วนผู้ใหญ่เจอกันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้หนูจะเปิดเด็กล้วน
วันนี้ตอนรับ
น่ารัก
เพราะว่าลูกค้ารองานเด็ก
หนีไปไหนเราวันนี้
เด็กล้วนเยอะมาก หนูเปิดไม่ทันนะคะ วันนี้หนูจะอัดเด็กให้อย่างเดียวเลย3ลูก
งานเด็กก็มีนะคะ
หนีไปพักร้อนมาจะให้ที่พักร้อนหรือจะให้ลาออก
อุ้ย
โอ้ยแหละ
แรงมาก
น่ารัก
เป็นไงล่ะแต่ละดอกเราบอกเพื่อนกัน นี่ลูกค้าดู น่ารักมากของเด็กนะคะตะมุตะมิของผู้ใหญ่สวยแบบไหนของเด็กสวยแบบนั้นเลย
แต่ว่า เด็กโตเร็วไม่ต้องซื้อแพงนะคะแม่
ช่วงนี้ลูกค้าเด็กอะค่ะพี่เสื้อผ้าเขาหมุนไวมากเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเสื้อผ้าเด็กนะขายได้บางตัวแพงกว่าผู้ใหญ่อีกเนาะ
ใช่
ถั่วต้ม
ใช้ผ้าแค่นี้แต่แพงกว่าของผู้ใหญ่บางอย่าง
ตัวนี้คือแบบน่ารักเลย
ขายได้ราคานะลูกค้า
นี่เด็กผู้ชายใส่ได้สีดำ
ไม่แฟนซื้อมากี่อัน
น่ารักมาก
ไอ้วันนั้นไปซื้อมากี่บาทวะบอด
ซื้อมาตั้งเยอะแขวนยัดมากไม่ได้นะ
จะหมดแล้ว
พาไมค์ตัวนี้ไม่ได้เปิดเหรอ
ผ้ามัน
เครื่องหนึ่งอ่ะอันหนึ่งอ่ะ
แบตหมด
อันนึงไม่มีแบต
แบน
แบตชาร์จไม่เข้าเลยขาดแล้วแต่มันไม่เข้า
ของชาไม่ได้ชาร์จ อ่ะเห็นป่ะเธอชาร์จไม่เข้าอีกแล้ว เนี่ยลูกค้าน่ารักมากของผู้เด็กผู้ชายก็มีอันนี้น่าไม่ถึงขวบปะ
มันไม่เข้าเลยขาดแล้ว
ประมาณ อันนี้เขียน120ค่ะลูกค้าไซส์ 120 นะ
เปิดเต็มบ่อ
น่ารักสุด
ผ้าใหม่จริงๆป้ายแอปเปิลนะคะพี่ item ตัวไหนงานตัวไหนที่พี่เห็นในรายการแล้วอะค่ะหนูมีแจ้งราคากับรายการไว้ให้ถ้าพี่รอรีวิวไม่ไหวพี่สั่งได้เลยนะคะเพราะหลายๆรายการเลิกทยอยหมดแล้วหนูรีวิวไม่ทัน
ทางซื้อไปแล้ว
เพราะว่ามันมีเกือบ40รายการนะขนาดเราแบบพยายามเปิดเนาะแต่หนูจะเปิด
ไม่ติดเลย
Apple ทุกวันไม่ได้เพราะว่างานญี่ปุ่นกับงาน US เราก็ยังขายอยู่
แม่
แล้วของเราเข้าวันเว้นวันเราต้องแบบเปิดโชว์ของให้ลูกค้าดูอยู่แล้ว
แม่น่ารัก
เพราะฉะนั้นนะป้าย Apple พี่รีบเอาเนาะหลายรายการหมดแล้วค่ะ ไม่เหลือจริงๆ
เฮ้ยคู่กันไหมเนี่ย
ดูขนแบบนุ่มนิ่มละมุนละมุนนุ่มนิ่มมากแม่
ดูว่าคู่กันดูดิ
น่ารักคนละสไตล์หวานๆลูกค้าดู K boy
เอาเยอะเลยเยอะ เลย
K girl น่ารัก
ฟรีก็ได้
แล้วผ้าคือนุ่มมากลูกค้าอย่างหนึ่งที่หนูอยากให้พี่สังเกตดูคือแอปเปิลผ้าใหม่นะ
เป็นกันเลย
แอปเปิลผ้าใหม่มากอันนี้เรียกอะไรนะเธอ ใส่ได้ไหมน่ารัก
ไปได้ซื้อไปให้ซื้อไปให้
อะไร ดัฟฟี่ปะ
ขนาดเธอยังไม่รู้เลยฉันจะรู้ไหมอ่ะ
ดัฟฟี่แม่ได้หัวใจน่ารัก
ดัฟฟี่แนนซี่เหรอ
ดัฟฟี่
พี่อ้อทักเลยนะครับเดี๋ยวให้แอดมินตอบนะครับ
อะโถ
พี่อ้อบอกจะไม่รอลูกรีวิวแล้ว
น่ารักลูกค้าดูค่ะตะมุตะมิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตะปูตะปูตะปูซื้อไม่ได้
งานนี้กระสอบเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ตัวรีวิว
ใส่ได้ได้
2,700 ใช่ไหมพี่โต้ง
ใส่ได้
ตัวรีวิว 2,700 กระสอบใหม่ 2,900 มีแถมน้องหนู
น่ารักอะแม่
โน่นสวยเลย
งานน่ารักมากตัวนี้เป็นของเด็กวันนี้หนูจะรีวิวเด็กทั้งหมดนะ
อ่ะ
เธอถ้าฉันไม่ปิดไลน์แล้วเปิดไลน์ยาวได้ปะ หรือว่าเธอจะแบบปิดแล้วเปิดใหม่เป็นลิงก์ไปเหมือนเดิม ได้
นี่น่ารักบ้าง
ค่ะ
ใครอยากยืนตรงกลาง
ประมาณเนี่ยลูกค้าไซส์ประมาณ 0-8 ปีนะคะเด็กเนาะรวมหญิงชายประมาณ 0-8 ปีโดยประมาณ
หมดเป็นจะหมดแล้วเร็วยืนได้
ไม่โยนนะคะ
โอ้ยน่ารัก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 แม่
มีสีหวานๆทั้งนั้นแล้วลูกค้าดูเด็กไม่ถึงขวบก็มีนะคะเด็กจิ๋ว baby ก็มีเหมือนกัน แต่ขนมิงอะพี่มันอุ่นมันได้อุ่น
เหลืองพลอย
มันได้แบบ ไม่ต้องใส่หนาเทอะทะมากนะคะ
นี่ไง เจ็ด
ประมาณกี่ตัวคะ
ประมาณจำนวนตัวหนูเดี๋ยวหนูนับให้ปิดไลฟ์เพราะว่าอันนี้เพิ่งมาอันนี้คุณผู้ชายใส่11นี่คืออะไรไม่รู้อะน่าจะบอกไซส์
ลูกชายน่าจะ
หมดแล้วไม่แควนหมดแล้วเนี่ย
นะพี่เนาะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พวกนี้พี่ต้องเผื่อเพราะว่าเด็กๆอะค่ะเขาต้องใส่ไซส์ใหญ่นิดนึง
ใจเย็นไปรุ่น ไม่แควนจะหมดแล้ว
เพราะว่าเขาใส่เสื้อปกติข้างในไปแล้วหนึ่ง
ใส่ไม่ได้ แควนใหญ่ก่อน วางงี้เลยนะใส่อย่างนี้
โอ้ยมันน่ารักใส่นะไม่มีแล้วใส่แล้วหรอ
จะหมดแล้ว
กี่กิโลคะ
ประมาณ40ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ2,900กระสอบใหม่ กระสอบนี้2,700ได้ทุกตัวลูกค้าได้ทุกตัวไม่แขวนหมดแล้วได้แค่นี้ ได้ทุกตัวเลยนะคะพี่ดูพี่ตัดสินใจได้เลยตัวรีวิวหนูจะลดให้200เหลือ2,700นะใครรับกระสอบใหม่ราคา2,900นะคะ
มาที่ขั้น
ใครรับกระสอบใหม่ราคา2,900นะ ตัวนี้เรียกขนมิ้งรหัส MD ค่ะป้าย Apple รหัส MD ป้ายแปะไว้ทางด้านหลังพี่ๆอยากคนไหนสนใจงานไหนพยายามดูป้ายรีวิวเอาไว้นะ
น่ารัก
สี่ห้าไม้หมดแล้ว
น้องเก๋ค่ะ
ครับ
น้องมาจากไหนอะ ค่าโยนทิ้งไว้ตรงนี้เอา
คือมันน่ารักทุกตัว
อันนี้ก็ต้องใส่หุ้นดิตัวนี้
พี่ลุงรับรีวิวค่ะ
ได้เลยค่ะมากกว่าน่ารักคือผ้าโคตรใหม่จริง พี่รุ่งตัดสินใจไม่ผิดเลยน้องน่ารักมากพี่จ๋ามีอีกนะ มีอีกนะคะสำหรับรหัส MD ของน้องเด็กนะคะ ขนมิ้งเพราะว่าลูกค้ารอแล้วถามหนูว่ามันเป็นแขนยาวไหม แขนยาวค่ะ แขนยาวนี่มีแขนสั้นด้วยปะไม่มีนะไม่เห็นเลย
นี่ต้องใส่หุ่น
มีแต่แขนยาวนะพี่
เขาที่ดูมีแขนยาวนะ
เขาถามหนูว่ามีแขนสั้นไหม
น่ารัก
ไม่เห็นนะ นี่น้องผู้ชายใส่หล่อๆน่ารักมาก
น่ารักต้องใส่หุ่นตัวนี้
มันใหม่อ่ะไม่รู้จะบอกว่าอะไรอันนี้ไซส์ประมาณกี่ขวบไม่รู้นะลูกค้า
มีรวมบางเด็กไหมคะ
รวมบางเด็กมีค่ะมีทั้ง US คละ ญี่ปุ่น น้องแอปเปิลยังไม่มี
สวยมาก
น้องแอปเปิลยังไม่มีค่ะ รวมบางเด็กมี item เด็กส่วนใหญ่เราจะมีแค่รวมบางกับงานหน้าหนาวนะคะกางเกงเรายังมีอยู่ปะ ขาสั้นรวมอ่ะ ป้ายังสีส้มนะ ขาสั้นเด็กไทยมีเนาะ
นี่ น้ำเงิน
ประมาณกี่ตัวบวกลบคะ
เดี๋ยวหนูนับให้ปิดไลฟ์ปุ๊บเดี๋ยวหนูแจ้งเลยนะคะเดี๋ยวต้องขออนุญาต
พอดีเพิ่งเป็นงานใหม่นะคะแม่ยังไม่รู้จำนวน
ใช่ ขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนเพราะว่าไม่รู้จำนวนแต่พี่สามารถเลื่อนนับในไลฟ์ได้เลยเนาะหนูโชว์ให้พี่ดูทุกตัว ตอนนี้แขวนไม่ได้แล้วราวเต็มแล้วเนาะ
นี่เจปปี้
มันน่ารักมากๆผ้าคือสวย
อยู่ข้างในเหรอ
ฉันบอกแล้วต้องให้คนที่เขารู้อะมา
เฮ้ยฉันรีวิวฉันไม่รู้เรื่อง
นี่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 สวยมาก
อันนี้เด็กประมาณ1 ขวบ 2 ขวบ
อนุบาล
3 ตัวใส่ได้เลย
เนี่ยลูกค้าไซส์มันไม่เป๊ะหรอกเพราะว่ายังไงนะบางทีอ่ะมันต้องใส่แบบ
เด็กใช่
เด็กมันโตเร็วนะพี่เนาะนึกออกไหมหนูเฉลี่ยให้พี่ฟังว่าแค่หนู0 ถึง 8 ปี
มีงานแจ็คเก็ตเด็กไหมคะ
แจ็คเก็ตเด็กมีค่ะ ski jacket เป็นหนาวบุนวม มีเดี๋ยวไว้ว่าหลังทยอยเปิดเนาะลูกค้าขาอ่ะวันนี้ปิดไลฟ์เดี๋ยวหนูนับจำนวนแล้วหนูแจ้งหน้า ของพี่แจ้งหน้าโพสต์แล้วของพี่ท่านนี้เดี๋ยวพี่ทักข้อความหนูแจ้งใน inbox ให้
โอ้ยสวยมากนะ
นะคะ
สีเหลืองนี่สวย
มันใหม่จริงๆนะขนมิ้งคือขนฟุ้งฟิ้งขนฟูๆนุ่มๆแบบนี้นะคะ
นุ่มๆเลยพี่
ขนนุ่มๆนะใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะตัวนี้รหัส MD ป้าย แอปเปิล ค่ะ พี่แล้วคือกองข้างหน้านี่ไม่ใช่เลยนะแขวนไม่ได้จ้ะ แขวนไม่ได้ พี่ลุง ski jacket ของเด็กมีนะป้าย MD นะ
ไม่ต้องก็ได้ ไม่ต้อง
รหัส MD ใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะของเด็กนะวันนี้หนูเปิดเด็กทั้งวันนะคะลูกค้าค่ะ
เดี๋ยวเขามึนหัว
งานผู้ใหญ่เจอกันพรุ่งนี้นะน่ารักมากใครรับ